สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้มีเมนูอร่อยๆทำกันแบบง่ายๆมาชวนเพื่อนๆทำค่ะ เมนูนี้ง่ายจริงๆนะคะ เราจะทำซอสกะเพราราดเนื้อกันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเนื้อค่ะ เนื้อสเต็กนะคะ พี่มาย่างแล้วก็หั่นเป็นชิ้นค่ะ มาทำซอสกะเพราแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเนื้อที่ใช้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ ก็จะมีซอสหอยนางรมนะคะ กระเทียม พริกขี้หนู ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำนะคะ น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ใบกระเพรานะคะ นี่จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดก็มีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำซอสกันเลยค่ะ ตั้งกระทะร้อนนะคะ ใส่น้ำมันประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ ผัดให้พอหอมค่ะพริกขี้หนูนะคะ พี่จะไม่ทุบนะคะ ใส่แบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเติมพริกป่นลงไปอีกทีนึงค่ะ ตามด้วยน้ำนะคะ นิดหน่อยค่ะ ซอสนะคะ ซอสปรุงรสซีอิ๊วดำ ซอสหอยนางรมค่ะ ใส่ลงไปทุกอย่างนะคะ ใช้ไฟแรงค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ชิมรสดูค่ะ ถ้าขาดอะไรก็เติมลงไปได้นะคะ ของพี่เติมน้ำปลาค่ะ พริกไทยดำนะคะ ใบกระเพราค่ะ พี่จะเติมพริกป่นลงไปนะคะ 1ช้อนค่ะ เพื่อเพิ่มความเผ็ดนะคะ ซอสของเราเรียบร้อยนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ มาถึงขั้นตอนย่างเนื้อกันนะคะ ก็จะย่างเหมือนสเต็กนะคะ ด้านแรกนี้พี่จะใช้ไฟแรงก่อนนะคะ ให้สุกแบบนี้นะคะ มีสีไม่ไหม้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเบาไฟลงนะคะ กลับด้านค่ะ ทีนี้ก็จะค่อยๆสุกนะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอามาหั่นก่อนนะคะ ที่ทำราดซอสกะเพรานี่นะคะ พี่ก็จะเอาสุกกว่าที่ทำเป็นสเต็กนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่จะคนกับกระทะอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ซอสที่ทำเมื่อกี้ก็อุ่นให้ร้อนนิดนึงค่ะ ราดลงไปเลยนะคะ รับรองอร่อยนะคะ สูตรนี้ ทำกันง่ายๆนะคะ ลองทำทานดูค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ